สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับจะมาอธิบายเรื่องรองเท้า รองเท้ายอดนิยม แบรนด์ Onitsuka Tiger นะครับ รุ่น สาม รุ่นนะครับสามรุ่นแต่เป็นสีเดียวกันนะครับ สียอดนิยมเลยนะครับ ก็คือสีนะครับ โอ จี โดมพลอยนะครับ หรือว่า Red and Blue นะครับ Red and Blue นะครับ รองเท้ารุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมเลย ใครที่คิดจะซื้อโอนิซุกะนะครับ ใครที่คิดจะซื้อโอนิซุกะ ใครที่เริ่มเล่นรองเท้าโอนิซุกะ หรือเริ่มสนใจโอนิซุกะนะครับ จะจะต้องเอาสามรุ่นนี้นะครับ บางคนก็ต้องมีสามคู่เลยนะฮะ คู่แรกเลยนะครับ คู่แรกโดมปกรณ์ลำใส่กับพลอยเชอร์มานนะครับ โดมปกรณ์ลำใส่คู่กับพลอยเชอร์มานเขาเรียกว่านะครับรุ่นโดมพลอยนะครับ หรือว่า โอ จี โดมพลอย มันคือรุ่นเม็กซิโกนะครับเม็กซิโกหกสิบหกสี Red Blue โอ จี แบบนี้นะครับ สี Red Blue โอ จี แบบนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมีหางหลังมีกากบาทพื้นเป็นแบบนี้ครับ หรือว่าถ้าเป็นรุ่นเก่ากว่านี้พื้นก็จะเป็นละเอียดนะครับ จะสีน้ำเงินคาดแดงนะครับ พื้นขาวแบบนี้ครับ รุ่นต่อมานะครับ เป็นรุ่น Limited Luxury นะครับทำดีกว่าเดิม เออลืมบอกราคา รุ่นนี้ในช็อปราคาเต็ม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ รุ่นต่อไปสีเหมือนกันครับ แต่น้ำเงินเข้มกว่า แดงสดกว่า หนังคุณภาพดีกว่า มีกากบาทสีทองหางหลังเหมือนกันครับ รุ่นนี้นะครับ พื้นเป็นดาวเหมือนกันครับ รุ่นนี้จะไม่มีพื้นละเอียดนะนะครับ โดมพลอยกากบาททองนะครับ หรือว่าโดมพลอย Luxury หรือว่าบางคนเรียกว่ารุ่น limited นะครับ มันไม่ได้ limited นะ มันยังทำอยู่นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ soft ในจะเป็นสีดำอ่าน้ำเงินข้างหนึ่งแดงข้างหนึ่งนะครับ soft เดิมนะครับ หางหลังเหมือนกันแต่มีกากบาทด้านหลังเป็นหนังเคลือบสีทองพิเศษนะครับ พอเวลาลอกแล้วสีทองจะใสๆเหมือนหนังหมูต้มนี่นะครับ สีทองจะใสๆเหมือนหนังหมูต้มอย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับ รุ่นนี้ออกช็อป ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ ราคาเต็มนะ แล้วแต่ช็อป แล้วแต่เทศกาลเขาจะลดไหม ผมพูดถึงราคาเต็มในช็อป Onitsuka Tiger นะครับ รุ่นต่อไปครับ เอส ดี โดมพลอยน้ำเงินแดงเหมือนกัน หนังคนละแบบ หนังคนละแบบ ตัวนี้ หกพัน หน่อยๆ ลดเต็มที่ ห้าพันแปดร้อย ในช็อปนะครับ พื้นคนละอย่างเลย พื้นจะเป็นเกล็ดปลาแบบนี้เลยนะฮะ พื้นจะเป็นเกล็ดปลาแบบนี้เลยนะฮะ เกล็ดปลาแบบนี้เลยนะฮะ โดมพลอย เอส ดี เอส ดี นะครับ จุดเด่นของ เอส ดี หนังวิเศษสีออกครีมๆหน่อย หางหลังเหมือนกันนะครับ ป้ายต้องเป็นหนัง ป้าย เอส ดี เป็นหนังเชือกต้องเส้นเล็ก นี่เชือกเส้นเล็กนะครับ เชือกเคลือบสารพิเศษนะครับ ตาไก่เป็นสแตนเลสปั๊มสแกะลาย Onisuka tiger นะครับ หนังจะเป็นป้ายจะเป็นป้ายหนังเท่านั้นนะ ป้ายจะเป็นป้ายหนังเท่านั้นนะครับบางคนบอกว่าป้ายหนัง กากบาททองเส้นล่างเย็บสองเส้น ป้ายหนังโดมพลอยเส้นล่างเย็บสองเส้น ป้ายหนัง เอส ดี ต้องเย็บสองเส้นด้วยหรือไม่ทำถ้าผลิตเวียดนามต่ำกว่าปี สองพันสิบ เส้นเดียวครับ อินโด สองพันสิบ เส้นเดียวครับ เลย สองพันสิบ มาเย็บสองเส้นครับ ประเทศจีนก็ยังทำนะครับ รุ่นนี้นะครับ Made in China ยังมีนะ อย่างคู่นี้เย็บสองเส้น แต่มันเล็กมาก อ่าได้มันเล็กมากจนท่านต้องใช้ซูมอะครับ ซูมอะครับ ถึงจะรู้ว่ามันเย็บสองเส้นนะครับ อย่าไปซีเรียสครับ เอส ดี ปลอมมีไหมมี โดมพลอยปลอมมีไหมมี กากบาททองปลอมมีไหมมี เพราะมันเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ผมอธิบายรายละเอียดนะครับ ทั้งสามรุ่นนี้ดูเก๊ดูแท้ยังไงนะครับ ดูเก๊ดูแท้ยังไง ดูแบบหลักๆแบบที่ผมสอนเลยนะครับหนึ่ง รอยเย็บตรงตัว ยู เหมือนกันสามรุ่นเหมือนกันเลย อยู่ในหมวดหมู่ของเม็กซิโกหมดเลยนะเม็กซิโก เอส ดี เม็กซิโกเอ่อ เอส ดี The Look กากบาททองเม็กซิโก The Look เอ้ยเม็กซิโก โอ จี โดมพลอย เรียกสามสีนี้ว่าสีโดมพลอยได้หมดนะครับ จริงๆ โดมปกรณ์ลำกับพลอยเชอร์มานใส่คู่นี้รุ่นนี้ครับ ไม่ได้ใส่กากบาททองครับ ไม่ได้ใส่ เอส ดี ครับ ใส่รุ่นนี้คู่นี้ครับนะครับ มันก็เลยกลายเป็นสียอดนิยม โอ จี ก็ย่อมาจาก Original Colorway สีที่เริ่มแรกเริ่มโรงงานผลิตนะครับ เมื่อก่อนโอนิสุกะยังไม่มีลาย triple stripe อย่างนี้นะครับ ลายอย่างนี้ยังไม่มีนะครับ เป็นเรียบๆเลยนะครับ จนไนกี้เอาไปผลิตแล้วมีลาย swoosh ลายเครื่องหมายถูกครับโอนิสุกะไม่ยอมก็เลยต้องอผลิตลายนี้ขึ้นมา อันนี้เรื่องเมื่อ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีก่อนนะครับโอนิสุกะก่อตั้งมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีตามที่ผมเล่าให้ฟัง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีบวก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 เลยนะ เพราะว่าประวัติ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเนี่ยมันเขียนมาหลายปีแล้วนะครับ จากคุณนิฮิชิโร่โอนิซึกะนะครับ ผู้ก่อตั้งนะครับนะครับ มาดูเรื่องของเรากันต่อสองเส้นนี้นะครับ ต้องเย็บชิดของแท้ ไอ้นี้สามเหลี่ยม ได้ต้องเย็บสองเส้นนะครับ ได้ด้านบนสามเหลี่ยมเย็บสองเส้น ป้ายนะครับ ต้องเย็บสองเส้น ยกเว้นรุ่น เอส ดี บางตัวที่ป้ายอ่าที่ป้ายหนังมันเย็บเส้นเดียวนะครับ หางหลังเหมือนกันหมดครับ กากบาทอ่ากากบาทเหมือนกันหมดครับ หยิบคู่ไหนมาก็ได้นะครับ มันต้องไปเป็นรูปตัว V อย่างนี้ เส้นนอกต้องเฉียงไปคนละทาง เส้นนอกที่ทับตรงกากบาทนะครับ ต้องเฉียงออกคนละทาง ไปคู่อย่างนี้ไม่ได้ คู่อย่างนี้ไม่ได้ หรืออ่าอ่าเป็นตัวแบบทะแยงลงอย่างนี้ไม่ได้ ต้องเป็นตัว V อย่างนี้ เส้นนอกที่ทับกันนะครับ ไปคนละทางนะครับนะครับ อธิบายง่าย ๆนะครับ โอ จี โดมพลอย ตัวที่เป็นพื้นนะครับ อีกจุดหนึ่งพื้น อันนี้พื้นสึกไปแล้วครับ รูปดาวครับ ดาวสามแฉก ดาวเล็ก หนึ่ง สอง สาม แถวแรกแล้วจะค่อยๆใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น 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 ถ้าพื้นละเอียดนี่ดูไม่ได้ครับ มันเหมือนกันนะครับ ถ้าพื้นรูปดาวดูได้นะครับ พื้นละเอียดก็มาดูส่วนที่ผมบอกนะครับ ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับ ดาวเล็กไล่ดาวใหญ่นะครับ ป้ายสองแถบเย็บชิดสามเหลี่ยมมีสองแถวเย็บด้านบน แล้วก็ป้ายด้านหน้านะครับสำหรับเรื่องป้ายหลายคนถามผมมาเยอะมากนะครับ เรื่องป้ายถามผมมาเยอะมากนะครับ ป้ายมีกี่แบบเฮีย made in นั่นป้าย เอ็ม เอ็ม ป้าย ซี เอ็ม นะครับ ป้ายมีอยู่ห้าแบบเลยนะ นะครับ รวมไปถึงรุ่นใหม่อย่างตัวนี้ สองพันสิบแปด นะครับ ป้ายก็จะบอก ซี เอ็ม นะครับ ซี เอ็ม อ่าความยาว สี่สิบเอ็ดจุดห้า นี่เป็นไซส์นะครับ ความยาว ยี่สิบหกจุดศูนย์ นะครับ เออ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งโอนิซุกะไม่ผลิต สี่สิบเอ็ด ถ้วน ไม่ผลิต สี่สิบสาม ถ้วน ไม่ผลิต สามสิบหกจุดห้า ไม่ผลิต สามสิบแปดจุดห้า เจอสี่ไซส์นี้วางไม่ต้องดูต่อเป็นของปลอมแน่นอนนะครับ บางคนป้ายมันเฮียป้ายมันต้องไม่มัน ป้ายมันต้องมันไม่เกี่ยวเลยนะครับ ไม่เกี่ยวเลย เทคโนโลยีมันไปถึงไหนถึงไหนแล้วนะครับ ป้าย ซี เอ็ม ก็มีความบอกความยาวเป็น ซี เอ็ม ป้ายที่บอกความยาวเป็นมิลลิเมตรก็มี แต่ในมิลลิเมตรต้องมีวงเล็บ สองจุดห้า นี่บอกความยาวเป็นมิลลิเมตรเสร็จต้องมี สองจุดห้า อ่าสมมติ สองห้าศูนย์ ต้องวงเล็บ สองจุดห้า ด้วยความยาวเป็นมิลลิเมตรนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับ ไม่แตกไม่เบลอ ตัวหนังสือจะอยู่กึ่งกลางเป๊ะๆๆๆๆนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ดูง่ายๆ บางรุ่นเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ เป็น คิว อาร์ code แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น pattern แพลตฟอร์มของของแท้นะครับ คุณเอาไปดูได้ทุกสีนะครับ เป็นรุ่น อันนี้เขาเขาเรียกว่ารุ่นอ่า Onisuka Tiger เม็กซิโกนะครับ ลักษณะนี้เอาไปดูได้ทุกทุกตัวที่เป็นเม็กซิโกนะครับ ถ้ามันไม่ตรงอย่างใดอย่างหนึ่งให้ระแวงไว้ก่อนว่ามันอาจจะปลอมนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเพจนู้นเพจนี้เพจนั้นปลอมไม่เกี่ยว มาอธิบายให้ฟัง หลายคนบอกว่าพี่ไปอธิบายเขาอย่างนี้เฮียไปอธิบายเขาอย่างนี้เฮียจะหางานยากไม่ยากไม่เกี่ยวนะครับ ไม่มีใครขับรถจากกรุงเทพ ภาคใต้นะครับ มาลื้อดูเอารองเท้าแค่คู่เดียวหรอก เขาต้องการเพจที่มีความไว้ใจเชื่อใจได้ชัดเจนในการซื้อการขายนะครับ จุดประสงค์หลักของเราคือแบบนี้นะครับ เอาละครับ วันนี้เอามาให้ดู สาม รุ่นยอดนิยมนะครับ สงสัยอะไรพิมพ์ถามในคอมเมนต์นี้ ที่ผมจะลงวิดีโอคลิปนี้ให้ท่านดูนะครับ ตอนนี้ความละเอียดที่เราลงก็คือ แปด เค นะครับ ความละเอียด แปด เค เครื่องรับของท่านไหนรับได้ไม่ได้ อันนี้ไม่สามารถทราบได้นะครับ ตั้งเครื่องรับหรือว่าโทรศัพท์ของท่านนะครับ ให้เป็นความละเอียดสูงนะครับ ความละเอียดสูงระดับ Full เอช ดี นะครับ ท่านจะได้ภาพและเสียงที่คมชัดสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้ว วันไหนมีไลฟ์จะแจ้งเตือนทางหน้า Facebook นะครับเราใช้ Facebook ส่วนตัวในการไลฟ์สดนะครับเราไม่ได้ใช้เพจนะครับความจริงใจนะครับเราไม่ได้ใช้บอทตอบนะครับตอบคำถามเองทุกคำถามนะครับ Onisuka Tiger มือสองของแท้นะครับเอาละครับวันนี้นะครับความรู้แต่เพียงหอมปากหอมคอครับอัดให้ท่านเยอะๆอัดให้ท่านมากๆนะครับท่านอาจจะรับไม่ได้รับไม่ไหวในทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะมาคุยเรื่อง Nippon Made นะครับหรือว่าตัวอื่นๆที่ท่านสนใจนะเออลืมบอกไป ไอ เอส ดี เนี่ย โอนิซุกะอายุครบหนึ่งร้อยปีนะครับเขาเลยทำรุ่น เอส ดี นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับทุกสีโดมพลอยบาซูคิวบิวทุกสีถ้าเป็น เอส ดี นี่คือรุ่นฉลองร้อยปีครับจำไว้แบบนี้นะครับเอาละครับวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมนพพลเฮียนพ Onisuka Tiger มือสองของแท้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ